สวัสดีครับพี่น้องทุกคนนะครับ พี่น้องชาวหนองขุ่น บ้านใกล้เคียงนะครับ ทุกท่านนะครับ เช้านี้สิออกมาเบิ่งหนองน้ำนะ เป็นห้วยนะครับ เป็นห้วย ชาวหนองขุ่นเพิ่นว่าห้ามจับปลาเอาไว้ใส่งานฉลองโบสถ์บ้านเรานะครับเนาะ คือโครงการเพิ่นที่ในเดือนเมษายน 2568 นี่เพิ่นสิมีการเฉลิมฉลองโบสถ์ฉลองวัดสิริโภคคำ บ้านหนองขุ่นนะครับ เพิ่นก็เลยว่าตรงลำห้วยหม่องนี้มันสิมีหนองน้ำนะครับเนาะ ลำห้วยหม่องนี้คือระหว่างลำห้วยข่านะครับ ลำห้วยข่าไหลลงมา น้ำนะครับ ก้นต้นทอยนะครับ มันสิเป็นบวกเป็นวังใหญ่เติบนะครับ ก็สิมีปลาหลายนะครับ ปลาหลาย ปกติทั่วไปเพิ่นก็สิให้ชาวบ้านลงหาอยู่หากินนะครับ แต่ปีนี้เพิ่นว่าให้สงวนไว้ ให้รักษาไว้ ถ้าใส่ปลาในแหล่งน้ำธรรมชาตินี่แหละครับ คือลำห้วยใหญ่นะครับเนาะ ลำห้วยใหญ่ ลำห้วยข่านะครับ ตรงนี้ไว้ถ้าใส่จับปลาเพื่อใช้ประกอบอาหารในวันฉลองนะ ฉลองวัด ฉลองโบสถ์ ฉลองประตูโขง วัดสิริโภคคำ บ้านหนองขุ่น หมู่ 7 นะครับเนาะ ก็จึงหวงห้ามนะครับ ประกาศหวงห้าม บ่ให้จับปลาในแหล่งน้ำหม่องนี้นะครับ เป็นแหล่งน้ำสาธารณะนะครับเนาะ เป็นลำห้วย ปกติหากินกันได้ทุกปีนะครับ แต่ปีนี้เพิ่นห้ามซะเกิน ว่าจะใส่ในการเฉลิมฉลองนะครับ ฉลองโบสถ์วัดนะครับ เป็นปลาแหล่งปลาธรรมชาตินะครับ ทั้งชาวบ้าน ทั้งผู้ใหญ่บ้าน กรรมการหมู่บ้านก็เลยได้ติดประกาศป้ายเอาไว้นะครับ เป็นแหล่งหวงห้ามนะครับ ห้ามพี่น้องมาจับปลานะครับเนาะ ครับ พี่น้องก็ให้ขอความร่วมมือนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ขอความร่วมมือนำกันนะครับ ซอยๆ กันนะครับ บ้านเฮานะครับ ก็ไปจับกินแหล่งอื่นซะก่อนนะครับเนาะ ปรากฏว่าปลาก็คือสิหลายอยู่ครับ เพิ่นเอาไม้เอาหยังลงโพะไว้ ลงโพะลงเฮือไว้ก็หลายอยู่ครับเนาะ ปรากฏว่า <laughs> เอาคุณยายเพิ่นก็เจ้าของนาเพิ่นนะครับ อยู่ใกล้ๆ นี่ เพิ่นอยู่ใกล้ๆ นี่ เพิ่นก็มาซอยนะครับ กู้ปีปลาหลายอยู่บ่ยาย
หลายอยู่เด้
โอ้ ผมก็บ่
มีแต่ผู้อื่นมาตึกกิน
ครับ ครับ
เจ้าลงน้ำเก่ง
ครับ ครับ นะครับ คุณยายเพิ่นก็มาซอยลูกหลานนะครับ เพิ่นว่ากู้ปีกับปลาหลายอยู่ เพิ่นว่ากู้ปีกับปลาหลายอยู่ อ๋อ ครับ ครับ
ท่อก็ขาดลง
ครับครับ ปีนี้เพิ่นเอาไว้ใส่บุญเนาะยายเนาะ ครับเอาไว้ใส่บุญปีนี้บุญฉลองวัด สิริโภคคามเฮานะครับเอา
ว่าปลาเทิงกับมีแน่ดอกกับ ปลาเทิงมันปลาใหญ่หลาย
ครับครับ พ่อใหญ่บุญเลิศพ่อใหญ่นาวานะครับเพิ่นก็มา ทำการนะครับ ซอยกันนะครับเอาไม้ลงนะครับไม้ลงกันไว้นะครับ ขอความร่วมมือนำพี่น้องบ้านเฮาแล้วครับซอยกันนะครับเด้อ ก็ซอยกันร่วมมือร่วมใจกันครับเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เพราะว่าใส่สาธารณประโยชน์พร้อม ร่วมกันนะครับเนาะเพราะว่า ช่วงเฉลิมฉลองก็สิบ่มีแนวอยู่แนวกินนะครับ อาศัยว่า เพิ่นว่าปลาแหล่งนี้มันหลายอยู่นะครับ ปลาแหล่งนี้มันหลายอยู่ก็พอจะใช้ประโยชน์ เฮ็ด ข้าวปุ้นข้าวปาดได้อยู่นะครับเนาะ อันนี้ก็ มองตรงจุดหน้าภายใน สำลี มานัดนะครับเนาะ ทางนี้กับไป น้องแสงพุ่นล่ะครับน้องแสงบ้าน พวนงามบ้านห้วยแรงพุ่นนะครับเนาะทางนี้เขาบ้านน้องคุณพุ่นล่ะครับ นะ ฝั่งทางนี้ก็ฝั่งห้วยคานะครับเนาะ เพิ่นว่ามีปลาหลายนะครับมีปลาหลาย เพิ่นก็เลย ติดป้ายไว้นะครับติดป้ายไว้ว่า ห้ามจับปลา เพราะว่าปลาที่เอาไว้ใส่ งานฉลองโบสถ์บ้านเฮานะครับเนาะ ขอความร่วมมือนำกันครับพี่น้องเอ้ย ขอความร่วมมือนำกันนะครับเนาะ บ่ครับ ท่านกำนันมันก็ อาบน้ำพอดี <laughs> ท่านกำนันมาอาบน้ำโพะนะโพะนะโพะน้ำเย็นนะ <laughs> เป็นได้พญายปลาหลายว่ากูปี
กูปีมันหลายเลย
อ๋อแต่ตั้งแต่ปีนี้สิคือเก่าวะ
ปีนี้ก็มาคือกันยังสิค่ายังไข่อยู่ดอก
ก็ยังไข่นะเพราะจะได้
ว่าเขาบ่ตึก เขาตึกเสียปี
ครับผมครับครับผมครับ
ผู้ใดมาก็ได้ขอไว้ว่าอย่าเฝ้าตึกใส่บุญใส่บุญเขาได้ฟังไว้
ครับผมครับครับ
แต่ว่ามันก็ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเอากำลัง
โอ้ครับครับผมครับ ทั้งผู้ใหญ่สามผู้ใหญ่บ้านกำนันเพิ่นออกมาซอยกันนะครับขอความร่วมมือนำพี่น้องนะครับซอยกันนะครับดูแลรักษาซอยกันนะครับเพราะว่าวันของผู้ใดผู้หนึ่งนะครับรวมกัน บุญบ้านเฮานะครับเนาะ
อันนี้ไปใส่บุญ
เพิ่นแพงปลาว่าจะใส่บุญปีนี้ว่าให้กินนะแต่กินปลาน้ำกัน ได้บุญได้กินจังกินปลาน้ำกัน
วันก้อนพ่อ
ตรงนี้มันจะเป็นท่อ หม่องนี้ก็จะเป็นท่อคอนเวิร์ตนะครับเด้อ ท่อคอนเวิร์ตมันไหลลงนี่ น้ำก็จะตกลงนี่ มันก็สิเป็นบวกเป็นกุดเป็นวังอยู่นี่นะครับ เป็นหม่องปลาอยู่ตลอดปีนะครับเนาะ ตลอดปีเลย อันนี้เป็นลำห้วยข่านะครับ ก็ลำห้วยใหญ่หม่องนี้ ห้วยข่านะครับ นะครับ เป็นลำห้วยข่านะครับเด้อ น้ำลำห้วยข่าก็ไหลลงห้วยใหญ่พุ้นละ มันก็เป็นน้ำห้วยข่า น้ำห้วยน้อย น้ำห้วยใหญ่มาร่วมกันนี่นะครับ นะครับเนาะ โอ้ ตรงจุดเป็นแหล่งปลาธรรมชาตินะครับเนาะ แหล่งปลาธรรมชาตินะครับ ขอความร่วมมือครับ ขอความร่วมมือนำกันหลายๆ ทุกฝ่ายทุกคนนะครับเนาะ ซอยกันคนละไม้คนละมือครับ เป็นบ้านเป็นเมืองเฮานะครับ สงวนรักษากันไว้ใช้บุญบ้านเฮานะครับ ปีนี้ช่วงเดือนเมษายนไปแล้วครับ สงกรานต์พุ้นละ ช่วงสงกรานต์เดือนเมษายน 2568 พุ้นนะครับ ก็จั่งจะได้งานเฉลิมฉลองวัดบ้านเฮานะครับเนาะ เฉลิมฉลองวัดบ้านเฮา ก็จะได้หาปลาใส่บุญนะครับเนาะ หาปลาใส่บุญของแท้นะครับ เอาปลาไปใส่บุญ ไปเฮ็ดข้าวปุ้นกินนำกันครับพี่น้องเอ้ย นะครับ ขอความร่วมมือทุกๆ ฝ่ายนะครับ ซอยๆ กันนะครับ กลายเป็นมาพอได้มาก็บอกกันแน่ เพิ่นบ่ให้ลง บ่ให้ลงนะครับ ไปจับปลากินนะครับ พ่อใหญ่สามคนก็ว่า กู้ปีเนี่ยปลาหลายอยู่ ปีนี้ก็สิพอได้กินอยู่นะครับเนาะ จั่งใดก็ขอความร่วมมือนะครับเนาะ ขอความร่วมมือนำพี่น้องทุกคนนะครับ ก็มีรถแล่นไปแล้ว โอ้ รถมันรถไงครับ ไงหลาย เป็นทางหินลูกรังนะครับ มันไงแน่นะครับ มันไงแน่เนาะ ทางนี้ขึ้นไปพุ้นละครับ หนองแสง ขึ้นไปหนองแสง ขึ้นไปทางบ้านโพนงาม บ้านห้วยแล้งพุ้นละครับ ทางนี้เนาะ ทางนี้ก็สิเข้าบ้านหนองขุ่นพุ้นละครับ เข้าบ้านหนองขุ่นเฮาพุ้นละครับ ทางนี้ คนก็ผ่านไปมานะครับ เป็นลำห้วยธรรมชาตินะครับ ลำห้วยธรรมชาตินะครับ พี่น้อง จั่งใดก็ขอความร่วมมือครับพี่น้องเอ้ย ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ครับ ก็ขอจบคลิป จบการนำเสนอมื้อนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเด้อ ขอพี่น้องทุกคนจงโชคดีครับ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี ปรารถนาสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นนะครับเด้อ ครับผม ครับ ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ครับ ครับ ครับผม สวัสดีครับ โอเค โอเค ครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ